ครับก่อนที่จะเข้าสู่การแปลเนี่ยเรามาทราบถึง หลักการแปลก่อน คือการแปลเนี่ยมันมันก็จะต้องมีหลักการ ซึ่งตัวหลักการนี่แหละครับ จริงๆแล้วเราเรียนมาหมดแล้วครับ รู้มาหมดแล้ว ไม่ได้ลืม ยังอยู่ครับ แต่เราไม่รู้จักมันเอง นะอย่างหนึ่งซึ่งจะต้องแปลเป็น ลำดับที่หนึ่ง นะครับแปลเป็นลำดับที่หนึ่งก็คืออะไรครับ เห็นไหมครับอาละปะนะ แปลเป็นลำดับที่สองคืออะไรครับ นิบาตต้น ข้อความนะครับแปลเป็นลำดับที่สามคือ กาลสัตตมี แปลเป็นลำดับที่สี่ คือ อ่าประธานนะครับแปลเป็นลำดับที่ห้า ตัวขยายประธานนะครับพูดภาษาง่ายๆนะ หก กิริยาใน ระหว่างแล้วก็เจ็ด ในระหว่าง แปด กลุ่มภาค ลืมยานะลืมยา เก้าตัวขยายกิริยา เอานะครับแล้วก็ หลักการเหล่านี้รู้หมดแล้วครับ แต่มันยังไม่ละเอียด แต่มันยังไม่ละเอียดมันยังมีติดอยู่นิดนิดหนึ่ง นะติดอยู่นิดหนึ่งแล้วก็ความเข้าใจบางส่วนที่ เรายังไม่เข้าใจนะครับ อาลัปนะ เคย อธิบายมาแล้วนะในส่วนของอาลัปนะ อาลัปนะนั้นมีอยู่สองประการ นะ มีอยู่สองประการก็คืออาลัปนะ นาม กับ หนึ่งจุดสอง อาลัปนะ นิบาต อาลัปนะนาม อาลัปนะนามคือประเภทไหน ณรงค์ฤทธิ์
ครับ
คือประเภทไหนครับ
อารัปนา นามคือประเภท
ต้องสังเกต
สังเกตบ่อย คือประเภท อารัปนะ ไม่ทราบครับ
อ่าคือประเภทไม่ทราบนะ
อารัปนะนามคือ
ปิดประตูนะปิดประตู
นามที่แปลว่า
เสียง อารัปปนนามนะครับก็คือ การันทั้งสิบสาม ที่มันเอามาแจกปฐมาที่หนึ่งทุติยาที่สองตติยาที่สามสัตตมีที่เจ็ดอารัปปนะ อารัปปนะตัวนั้นแหละเขาเรียกว่า อารัปปนะนาม สัตตมีที่เจ็ดปุริสสมิงปุริสามีปุริเสปุริเสสุอารัปปนะปุริสะปุริสา ไอตัวปุริสะปุริสาเนี่ยเขาเรียกว่า อารัปปนะนามครับ นะแล้วอยู่ทุกการันนะครับอยู่ทุกการันผมก็ไม่รู้จะอธิบายท่านฟังยังไงถ้าท่านท่องได้ปั๊บมันก็โอเคนะพูดแค่นี้ก็เข้าใจแล้วแต่ถ้าท่องไม่ได้นะพูดยังไงก็ไม่เข้าใจครับ ใช่ไหมท่านวิทยา <laughs> พูดยังไงก็ไม่เข้าใจถ้าเกิดไม่ได้ท่องนะถ้าเกิดไม่ได้ท่องแล้วมันลามมันลามไปถึงไหนมันลามไปถึงกติปยศัพท์อีก ลามไปถึงนู่นนะถึงกติปยศัพท์ด้วยถ้าเกิดเราไม่ได้ท่องก็ไม่เข้าใจฉะนั้นผมก็เอาสรุปง่ายๆก็คือ วิภัตติ วิภัตติที่แจก ใน อาลปนะ ทั้งสิบสามการันอ่า แล้วก็บวกกติปยศัพท์ด้วยนะคำอธิบายก็บวกกติปยศัพท์ด้วยแต่ว่า กติปยศัพท์นั้นก็ มันก็มีแต่มีที่ใช้น้อยนะก็ไม่พูดถึงส่วนอาลปนะนิบาตนะครับตัวนี้มีในแบบท่องเรามีอยู่เท่าไหร่สิบตัว สิบตัวในแบบท่องเลยครับ ในอัพยยศัพท์อัพยยศัพท์เป็นอุปสรรคบ้างนิบาตบ้างปัจจัยบ้างไอ้นิบาตตัวนั้นแหละ นิบาตบอกอาลปนะสำหรับลงในระหว่างนามศัพท์บ้างกิริยาศัพท์บ้างบอกอาลปนะการที่ปริเฉทอุปมาปฏิเสธความได้ใช่หรือเปล่า เออไม่ใช่อันนั้น อาลปนะนิบาตก็คือ นิบาตบอกอาลปนะนั่นแหละไม่รู้จะเรียกชื่อมันยังไงมันมีอยู่สิบตัวยัคเคพันเตพทันเตอาวุโส เรอเรเหเช ยัคเคพันเตพทันเต อาวุโส เรอเรเหเชหายไปสอง ฮะ อ่าพเนอัมโพ อ่ะสิบสิบตัวนี้เรียกว่า อารัปปนนิบาตแล้วก็มันมีมันมีตัวที่เป็นไฮไลท์อยู่ของมันนะ พันเตละตัวหนึ่งเห็นบ่อยบ่อยอาวุโสละตัวหนึ่งนี่พันเตอาวุโสพเนพเน เรอัมอัมโพเรเรเหเช ต่อไปก็ ตัวที่พบน้อยนะพบน้อยก็อัมโพ นะ อัมโพ เห
ยักษ์เค
เออไม่ใช่เห เช ยักเคไม่มีเลย
ไม่มีเลย
อัมโพ
เอเชีย
เช
อะไร
เรเรเหเช
อะไร
อัมพเนพเนพเนอ่า เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลืออยู่ห้าตัวตัดมาให้สั้นดี ตัวนั้นมี อัมโพเรเรเหเช เห เหเฮ้ย มีอยู่ตัวเดียวเฮ้ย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  หลับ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  เรอะเรเหเชสามตัวเนี้ยมีอยู่ในภาคสอง ที่เดียว ถ้าเราท่องได้ก็โอเคไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าในลักษณะของการนำไปแปลเอาห้าตัวนี้ท่านต้องไปจำมา ทำไม่ได้มันก็ต้องจำว่าเห็นเห็นห้าตัวนี้เนี่ยเวลาแปลต้องแปลเป็นอันดับหนึ่งเลย แปลก่อนประธานอีกแปลก่อนนิบาตต้นข้อความอีก นะครับ ต่อไป พอมาถึงนิบาตต้นข้อความ นะนิบาตต้นข้อความมีอะไรบ้าง สองจุดหนึ่ง คือนิบาตบอกอะไรครับ
เนบาบอ
นิบาต บอก
อะไรนะ เฮ้ยบอก
นิบาตบอกอะไรหิจะปนะตุนิบาตบอก บอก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  ปริกัปหรือเปล่า ใช่ไหม นิบาตบอกอะไรนะ อืมหิก็จริงอยู่เพราะว่าตุส่วนว่าก็ปนะส่วนว่าก็อปิไม่บ้างจะเออก็ทวายอย่างหนึ่งนิบาตอะไรครับ ลืมแล้วนะเนี่ยผมลืม
นิบาตต่อ
นิบาตต้นข้อความหรือเปล่า ฮะ นิบาตอะไรนะครับในหนังสือแบบท่องเราอยู่ในแบบท่อง เออนิบาตนิบาต สำหรับผูกศัพท์และ
ประโยคอันมี
ประโยค
อันมี
มี อัตถะเป็น เอนก
อันนี้
นั้น ซึ่งนิบาตตัวนี้ มันก็จะรวมหิ จา ปนะ ตุ และไอตัวอื่นๆไม่ค่อยได้มีบทบาทครับมีอยู่สี่ตัวนี้ นี้เรียกว่านิบาตสำหรับผูกศัพท์และประโยคมีอรรถะเป็นอเนก สองจุดสอง นี่ถ้าว่าถึงหลักการนะพอเรามานั่งอ่านนั่งอ่านเอาไปเอามึนก่อนแปลอีก นะหลักการแต่ว่าก็ควรที่จะรู้ก่อนนิบาต บอกความ ได้ยินเล่าลือมีอะไรบ้างชัยวัฒน์มีอะไรบ้างครับ กิระ กิระขะลุ สุทังอ่ามีอยู่สามตัวต่อไป ชุดสุดท้าย นิบาตบอก ปริกัป ปริกัป นิบาตบอกปริกัปนี้เลือกมาเป็นบางตัวนะเจหากว่า อ่านี่ครับยะทิปิว่าสะเจท่าว่า อาถาท่าว่าอเปวนามะชื่อแม้ไฉนตัวนั้นไม่ได้แปลแต่เจนะครับ เจยะทิสเจเนี่ย มันต้องแปลก่อนแปลก่อนกาลสัตตมีแน่นอนนั้นมันมีอยู่สามกลุ่มเนี่ยพอสามกลุ่มพอเห็นสามกลุ่มปั๊บเรา เราล็อกตัวมันได้เลยครับว่านิบาตต้นข้อความนะมีอะไรบ้างไอ้ที่ผมขยายเป็นข้อมานี้นี่เพราะบางรูปท่องได้ นะ บางรูปท่องได้ นะพอท่องได้ผมพูดอย่างนี้ปุ๊บท่านก็ขยายผลได้เลยแต่รูปที่จำไม่ได้ นะถ้าผมจะไปสรุปรวบยอดอหิจาปนะตุกิระคลุสุทางเจ เจ อาสาเจยะทิอัฏฐะอย่างนี้ท่านก็ไม่ได้รู้เรื่องมันก็มึนไปอีก นะครับนี่เรียกว่านิบาตต้นข้อความนะตัวสำคัญสำคัญที่ เราจะต้องรู้จักมัน ต่อไปข้อสามนะครับกาลสัตตมี กาลสัตตมีนั้นก็คือ คืออะไรครับคือ สามจุดหนึ่ง คืออะไรคือ นิบาตบอกการ นิบาตบอกการมีอะไรบ้างครับอาตาครั้งนั้นปาโทเช้าที่วาวันสายังเย็น สุเวในวันนิโยวันวันสัมปติบัดเดียวนี้อายติงต่อไปนิบาตบอกการ ใช้มาตัวเดียวครับ อะหะครั้งนั้น นิบาตบอกการนะครับอาถะครั้งนั้น นะครับ แล้วก็ต่อไป สามจุดสอง ศัพท์บอกการเวลา อย่างเช่น ตังทิวะสังในวันนั้นอย่างนี้ครับ ตัดสมิงสมเย ในสมัยนั้น เป็นต้นเลยครับเยอะแยะมากมายเลยเก้ารอเก้า ที่บอกการเวลาครับ ที่บอกการเวลานะ แล้วก็สาม สามจุดสามครับ สามจุดสามก็คือ ปัจจัยอัพยยศัพท์ นะปัจจัยในอัพยยศัพท์มีมีมีที่ลงในเป็นกาลสัตมีลงในการดังนี้ คืออะไรบ้าง คืออะไรบ้างครับใครจำได้ ตระตถาหะท่าที่หิหิงจนังว่าไม่ใช่ อ่ามี ทา ทานิ ระหิ ทุนา ทาจนัง ชาชะ ชาชุ อ้าวทา ทาอย่างเช่นตะทาในการนั้น อ่านี่ยกตัวอย่างนะครับ ยะทาในการใด อันนี้ยกยกตัวอย่างทาทานิ ทานิยกตัวอย่างอย่างเช่นอิทานิ ในการนี้ นะครับ ชาชะยกตัวอย่างเช่น อัจฉะ ในวันนี้ อันนี้ผมยกตัวอย่างมาให้ดูส่วนส่วนระหิระหิระหินะครับอย่างเช่นเอตะระหิ เอตะระหิ ระหิ ก็คือเอตะระหิ ในการ เอตระหิ ในการบัดนี้ หรือ ในการเดี๋ยวนี้ เนี่ยเอตระหินะครับ ในการนี้เดี๋ยวนี้ใครที่ท่องนะอันนี้คือประเภทปัจจัยอภยยศัพท์ที่บอกการ ศัพท์บอกการเวลามันมีมีอยู่ประมาณเท่านี้ครับมีประมาณเท่านี้ นี่มาศัพท์ประธานตัวขยายประธาน กิริยาในระหว่างตัวขยายกิริยาในระหว่างกิริยาคุมภาค จริงๆแล้วเราเรียนผ่านมาหมดแล้วมาซ้ำที่กิริยาคุมภาคครับ กิริยาคุณภาคนั้นมีอยู่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือกิริยา อาขยาตกิริยาอาขยาต แบบไหนครับ กิริยาอาขยาตแบบไหนครับอย่างเช่นภวติย่อมมีย่อมเป็นโหติย่อมมีย่อมเป็นกัจจติย่อมไป นี่นะเรียกว่ากิริยาอาขยาตก็คือกิริยาที่ประกอบด้วย วิภัตติ สิบสองหมวด เรียกว่ากิริยาอาขยาตครับ ต่อไป แปดจุดสอง กิริยาอะไรครับ กิริยากิจครับ กิริยากิจ ที่ใช้มากคือตปัจจัย ตัพพะปัจจัยนะและสุดท้ายอนิยปัจจัยสามตัวนี้ใช้เป็นกิริยาคุณภาคครับ นะสามตัวนี้ใช้เป็นกิริยาคุณภาคก็จำไว้ด้วยนะครับ ตัวขยายกิริยาคุณภาคคือมันอยู่หน้ากิริยาคุณภาคนะ มันก็จะอยู่ข้างหน้ากิริยาคุณภาคตำแหน่งของมันก็จะอยู่สุดท้าย อันนี้คือกฎเกณฑ์ก่อนที่จะแปลเราก็ รู้พวกนี้ไปก่อนเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นหลักสำคัญของการแปลบาลีครับ